ตกชิงหลิวใช้สายเมนเป็น PE สายหน้าเป็น N ได้ไหมครับ มาตอบคำถามนี้ครับ ก่อนอื่นผมขอตอบแบบนี้ละกันครับ ทุกอย่างที่เราทำมันไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้ามันได้ผลและเราให้เหตุผลในสิ่งที่เราทำได้ มันก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าหากตอบจากประสบการณ์ ผมขอให้เหตุผลว่าทำไมสาย PE จึงไม่เหมาะกับการตกชิงหลิว อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสาย PE มันไม่จมน้ำ ในการตกชิงหลิว เราจะทำทุกอย่างเพื่อลดปัจจัยรบกวนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้การสื่ออาการของทุ่นสื่อออกมาได้ชัดเจนและแม่นยำ เพราะยิ่งทุ่นสื่ออาการออกมาได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ การตกชิงหลิวก็จะเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นเท่านั้น และอย่างหนึ่งที่เราจะทำเพื่อลดปัจจัยรบกวนต่างๆ ก็คือ การกดชุดสายทั้งหมดให้จมอยู่ในน้ำ เพื่อเป็นการลดอุปสรรคจากลมก็ดี จากคลื่นผิวน้ำก็ดี ที่มารบกวนชุดสายของเราทำให้อาการของทุ่นผิดเพี้ยนไป เราจึงเห็นได้ทั่วไปว่าทำไมการตกชิงหลิวต้องจุ่มปลายคันไว้ในน้ำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือกใช้สายที่มีคุณสมบัติจมน้ำนั่นก็คือสายเอ็นนั่นเองครับ และผมขอเสริมข้อดีของการจุ่มปลายคันไว้ในน้ำให้อีก2อย่างก็คือ 1. เพื่อเป็นการ save อุปกรณ์ครับ save คันเบ็ดที่เรารัก save ทุ่นดอกหมานของเรา การจุ่มปลายคันในระยะที่เหมาะสม ในจังหวะวัดปลา แรงต้านของน้ำจะเป็นตัวช่วยในการลดวงของการวัดคันเบ็ดให้แคบลง ไม่ให้ชุดปลายสายพุ่งลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ ลดโอกาสที่ชุดปลายสายจะเหวี่ยงขึ้นมากระแทกกับคันเบ็ด หรือเหวี่ยงขึ้นไปเกาะไปเกี่ยว ไปกระแทกกับชายคาหรือต้นไม้ด้านหลัง เพราะอาจจะทำให้คันเบ็ด หรืออุปกรณ์ของเราเกิดความเสียหายได้ และข้อที่ 2 การจุ่มปลายคันไว้ในน้ำจะเป็นการเพิ่มความแม่นยำในจังหวะวัดปลา แรงต้านของน้ำที่กระทำต่อปลายคันเบ็ด จะช่วยสร้างแรงดีดในจังหวะวัด ทำให้การวัดคันเบ็ดมีความกระชับ รวดเร็ว และหนักแน่น โดยที่ไม่ต้องออกแรงมาก ทำให้การวัดปลาเกิดความแม่นยำและทันท่วงที แบบนี้ปลาเคี้ยวๆกินเบาๆ รอดยากครับสำหรับระยะในการจุ่มปลายคันจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับแรงวัดของนานาเองนะครับ หาระยะที่เหมาะสมของตัวเอง แล้วลองไปปรับใช้กันได้ครับ อย่างที่บอกครับ ตกชิงหลิวหนึ่งไม้ มีสิ่งที่ต้องทำ108 อย่าง แต่ทั้งหมดจบในแค่ 5 นาที ยิ่งใครเก็บรายละเอียดได้มาก คนนั้นก็ยิ่งหมาน ถ้าอยากหมาน กดติดตาม Lew Lism ไว้นะครับ